มันหมูหายไปไหนอะ ทำไรอะ
อุ๊ย กินมันหมู
นี่แกลืม to do list ใช่ไหมข้อที่หกอะที่บอกว่างดของหวานของมันของทอดอะฮะ ใช่ไหม
กินแค่เนี้ยไม่เป็นไรหรอก กินแค่เนี้ยไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอก
เป็นสิพอถ้าแกกินเยอะแกก็จะมีพุงพอแกมีพุงแกก็จะมีโรคพอแกมีโรคแกก็ต้องไปโรงพยาบาลพอแกไปโรงพยาบาลแกก็ต้องนั่งรถใช่ปะแล้วถ้าแกนั่งรถมันก็จะมีควันพอมีควันมันก็จะปล่อย พี เอ็ม สองจุดห้า สู่อากาศโลกของเราก็จะร้อนขึ้นร้อนขึ้นแล้วก็ร้อนขึ้น พอโลกร้อนอากาศก็แปรปรวนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนเดี๋ยวหนาวแล้วก็เดี๋ยวแดดแล้วสุดท้ายโลกก็ระเบิดตู้ เห็นไหมว่าการกระทำของแกเนี่ยมันส่งผลถึงระดับโลกเลยนะเว้ยเพราะฉะนั้นแกไปออกกำลังกายกับเราเถอะ
โอเค ถ้าแกพูดขนาดนี้ไปก็ได้ ไป
ก่อนอื่นเราต้องไปใช้เครื่องวัดวิเคราะห์องค์ประกอบร่างกายหรือ Body Composition Analyzer เพื่อตรวจดูว่าร่างกายของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างไป พอแกไปถึงศูนย์เสริมสร้างสมรรถภาพทางกายชั้นสองอาคารบรมราชชนนีศรีสัตพัฒน์ใช่ปะแกก็ไปบอกพี่เจ้าหน้าที่แล้วเขาก็จะให้แกกรอกข้อมูล เสร็จแล้วแกก็ขึ้นไปยืนบนเครื่องนี้ประมาณสิบห้าวินาที
อ่ะพอแกวัดผลเสร็จแล้วใช่ไหมผลมันก็จะมาขึ้นที่หน้าจอนี้ หรือว่าแกเนี่ยจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Acunic ก็ได้สแกน คิว อาร์ code ทีเนี้ยแกก็จะได้รู้ผลร่างกายของแกว่าแกเนี่ยมีโปรตีน มีไขมัน มีแร่ธาตุในร่างกาย มีน้ำในร่างกายเนี่ยเท่าไหร่ รวมถึงปริมาณกล้ามเนื้อแขนกล้ามเนื้อขาว่าแกเนี่ยจะต้องออกกำลังกายเพิ่มหรือว่าลดส่วนไหนเป็นพิเศษบ้าง
อือหือ บอกละเอียดขนาดนี้แพงแน่เลยใช่ปะ
ของดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปสำหรับนิสิตและบุคลากรมหาวิทยาลัยเสียค่าบริการ ห้าสิบ บาท บุคคลทั่วไป หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ แต่ถ้าคุณสนใจเข้าร่วมโครงการกีฬาเพื่อสุขภาพแห่ง Chulalongkorn University ใช้บริการฟรีไม่เสียค่าใช้จ่าย
ไขมันในร่างกายเกินไปหน่อยนึงครับผมก็อยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดสาม กิโลกรัม
โอ้โห ไขมันโอเวอร์มาเชียว
ไม่ต้องห่วงเพราะว่าตอนนี้จุฬาเขากำลังรณรงค์ให้นิสิตและบุคลากรของมหาวิทยาลัยหันมาออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงขึ้น
โดยเขาอ่ะจะมีจัดให้เต้นซุมบ้ เพื่อลดน้ำหนักแล้วก็ลดไขมันด้วยแก
มีโยคะ ซึ่งโยคะจะช่วยเรื่องระบบการหายใจแล้วก็ระบบเผาผลาญ
นี่แหละแกคีตะมวยไทย แกต้องเพิ่มกล้ามเนื้อแขนใช่ปะ เออ ไป ไป ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย ดูปากนะ ฟรี สามารถเข้าร่วมได้ทั้งนิสิตบุคลากรรวมถึงบุคคลทั่วไปเลยแก
อ่ะ ก็เข้าร่วมทุกกิจกรรมมาเลยสิคะไป
ไป สุขภาพดีๆ เริ่มได้ตั้งแต่วันนี้ไม่ต้องรอทำ To do list